แบรนด์ Component ที่ใหญ่ที่สุดที่มีทุกคนรู้จักแน่นอนนะครับ คงหนีไม่พ้น ASUS นะครับ และทาง ASUS Open Platform ก็เป็นหนึ่งในสปอนเซอร์ที่ช่วยค่าเดินทางเราไปเข้างาน Computex Taipei 2025 ครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าบูธเขาเนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ Open Platform คืออะไรนะครับ ก็คือ ASUS ฝั่ง Component นะครับ หมายความว่า Mainboard การ์ดจอ มอนิเตอร์ ชุด Cooling Gaming Gear อะไรอย่างนี้นะครับ มี Mini PC เข้ามาด้วยฮะ เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้นะครับคนแนะนำจะเป็นคุณนุจากทางฝั่ง ASUS ประเทศไทยนะครับ มาเริ่มที่ตัวเมนบอร์ดก่อนเลยนะครับ อันนี้จะเห็นว่าเป็น TUF Gaming B850 BTF นะครับ ก็คือ BTF เนี่ยปีนี้เขาจะเอามาจริงจังมากคือจริงๆแล้วผมเห็นมาหลายปีแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่เห็นเขาเอามาขายจริงจังเท่าไหร่นะครับ ปีนี้จะเอามาทำตลาดอย่างจริงจังมากขึ้นแล้วนะครับ ถ้าใครแบบว่าเป็นคนที่ไม่ชอบสายไฟอะฮะ BTF จะเป็นคำตอบให้คุณนะครับ และ Segment Product ตรงนี้ก็เป็น Product ในระดับกลางที่สามารถเข้าถึงได้ด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครอยากรู้ว่าสายไฟไปไหนนะครับ อันนี้ก็ผมอธิบายมาในงาน Computex หลายรอบแล้วนะครับ มันก็คือมีนั่นแหละ แต่ว่ามันย้ายไปอยู่ด้านหลังของตัว Main Board แทนนะครับ พวกนี้เวลาคุณจะเสียบไฟเนี่ยก็เสียบเข้าจากทางด้านหลัง ต้องใช้เคสที่รองรับนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการจัดสายไฟให้มันดูโล่งมากขึ้นนะครับ เมนบอร์ดตัวนี้ก็ทำมารองรับนะครับ และก็จะมีพวกการ์ดจอเข้ามาด้วยนะครับ ซึ่งการ์ดจอตัวนี้แน่นอนนะครับว่าจะเสียบไฟยังไง แน่นอนว่าฝั่ง PCI มันก็เข้าได้ แต่ว่าไอ้ฝั่งรับพลังงานเนี่ยเราจะต้องเสียบหัว 12 โวลต์ High Power อยู่หรือเปล่า ไม่นะครับ อันนี้ทาง ASUS เขามีหัวอะแดปเตอร์ที่เป็น High Power Detachable เข้ามาด้วยนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าคุณสามารถเสียบผ่านจากฝั่งเมนบอร์ดได้ด้วยเช่นเดียวกัน ในกรณีที่คุณต้องการจะใช้ BTF แต่ถ้าเป็นบอร์ดธรรมดาคุณไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ ถ้าคุณซื้อแบบพวก BTF มาเนี่ยเขาก็จะแถมไอตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์ให้สำหรับการใช้การ์ดจอจะได้ไม่ต้องโชว์สายไฟด้วย ส่วนในช่องเดิมที่เป็น 12 โวลต์ High Power หรือว่าไอหัว 16 pin เนี่ยคุณก็ปิดจุกเข้าไปเท่านั้นเองฮะถัดมาด้านบนตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นชุดน้ำนะครับ TUF Gaming LC3 360 นะครับ แล้วก็แล้วแต่นะครับว่าเราชอบสีไหนตัวนี้เป็น Product TUF Gaming เพราะฉะนั้นแล้วก็ยังไม่ได้ท็อปเท่าของ ROG นะครับ แต่คุณจะเห็นได้นะครับว่ามันก็เป็นชุดน้ำ3ตอนที่ดูดีมีคุณภาพงานประกอบจัดว่าทำได้ดีเลย และในส่วนของบริเวณปั๊ม Water Block เนี่ยมันก็มีหน้าจอให้มาด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้คุณก็ลองไป Customize เอานะครับว่าจะให้ดีไซน์เป็นยังไงนะครับ ก็ตาม Product ยุคสมัยนี้ที่ชุดน้ำมันต้องดูอลังการขึ้นมาหน่อย ขยับมาข้างๆกันนะครับใน Product ตระกูล TUF Gaming ทั้งหมดเนี่ยนอกจากจะมี Cooling แล้วนะครับก็ยังมี Router เข้ามาด้วยนะครับ ตัวนี้คือ Router TUF BE 9400 นะครับหรือว่าเป็น Router Wi-Fi 7 นั่นเองนะครับในกรณีที่คุณมีแบบมือถือสมัยใหม่ หรือว่าโน้ตบุ๊กสมัยใหม่ต้องการ Connectivity ที่ความเร็วสูง bandwidth สูง จะไป stream 8K 4K หรือว่าใช้ Smart Home บ้านแบบมีคนเยอะๆ ต้องการฟีเจอร์ gaming เนี่ย TUF Gaming ก็เป็นหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจนะครับ ในกรณีที่แบบว่างบประมาณเราไม่ถึงพวก ROG Router นะ แต่ก็แน่นอนนะครับ ถ้าคุณอยากจะไปสุดทาง ROG Router ก็มีรุ่นที่ท็อปกว่านี้นะครับ ถัดไปด้านข้างนะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าเป็นจอที่มี refresh rate 300 Hz Panel เป็น Fast IPS แต่ว่าราคาจับต้องได้นะครับ เขาบอกมาว่า จับต้องได้ แต่ว่าพอเข้าประเทศไทยแล้วเท่าไหร่ อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับทำไมถึงเน้นคำว่าจับต้องได้ เพราะว่า TUF Gaming เนี่ยเป็น Product ในตระกูลที่รองลงมากว่า ROG นะครับ ยังคงเป็นสาย Gaming เหมือนกัน แต่ว่าถ้าคุณไม่ต้องการฟีเจอร์แบบว่าสุดตารางทุกจุดจริงๆเนี่ย TUF Gaming จะเข้าถึงคนทั่วไปได้มากกว่าในราคาที่จับต้องได้ง่ายกว่าฮะถัดมาครับจะเห็นว่ามีเคาน์เตอร์สี turquoise ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีมิคุยืนดูเด่นเป็นสง่าอยู่นะครับ ตรงนี้เขาโชว์เป็นพวก Gaming Gear ที่ทาง TUF Gaming เนี่ยเขา collaborate กับแบรนด์ของทางมิคุนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเขาบอกนะครับว่าตอนนี้มันยังมีแค่ Gaming Gear เป็นพวกคีย์บอร์ด หูฟังเมาส์แล้วก็แผ่นรองเมาส์นะครับ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะมีมากกว่านี้อีกเยอะนะครับ ก็จะมีพวกเคส power supply แล้วก็พวก hardware component อะไรต่างๆ เข้ามาด้วยนะครับ ที่เป็นแบบว่ามิคุทั้งทีมเลยนะครับ ถ้าใครชอบก็รอติดตามนะครับ โดยเขาบอกนะครับว่าสินค้าที่เข้ามา collaborate กับมิคุเนี่ยจะเป็นกลุ่ม product ตลาดกลางนะครับ ในส่วนของ TUF Gaming เป็นหลัก จอตัวนี้นะครับ อันนี้ผมถือว่าน่าสนใจนะครับ ปกติเนี่ยเวลาเราอยากได้จอสักตัวเราต้องเลือกใช่ไหมฮะว่าอยากจะได้เป็น 4K refresh rate ต่ำเพื่อเอาไปทำงานเล่นเกม Triple A หรืออะไรก็ได้ที่ speed ไม่มากนะครับ หรือจะต้องเอา Full HD ที่ refresh rate สูงเอาไว้เล่นพวก e-sport ดีนะครับ ทาง ASUS เนี่ยเขามีทางเลือกมาให้เป็นจอตัวนี้นะครับ อันนี้คือROG Strix นะครับ XG32 UCWMG นะครับ ก็เป็นจอ OLED นะครับ เป็น segment ค่อนข้างบนหน่อยนะครับ แต่ว่ามันจะมีเป็น Dual Mode นะครับ น่าสนใจยังไงก็คือคุณเนี่ยสามารถสลับได้นะครับ ว่าจะเอาเป็นresolution 4K 165 Hz หรือว่าจะเอาเป็น Full HD 320 Hz นะครับ โดยที่ไอ้2อันนี้มันเป็น native ความละเอียดของตัวจอเขาสามารถสลับโหมดได้เลยนะครับ และด้วยความที่เป็น OLED เนี่ยเรื่องสีอะไรต่างๆ แน่นอนนะครับว่ามันก็ OLED นะฮะ พวกในเรื่องของความเที่ยงตรงความสดของสีมันต้องดีอยู่แล้วนะครับ refresh rate อะไรต่างๆ ก็รองรับพวกเทคโนโลยีของ G-Sync เข้ามาด้วยเวลาภาพฉีกภาพขาดเนี่ยมันจะได้ไม่มีนะครับ ปรับ refresh rate ให้วิ่งตามฝั่งเดียวการ์ดจออะไรอย่างนั้นก็ได้นะครับ ในเรื่องของ Panel OLED เนี่ย Burn in ไหมเขาก็มีเทคโนโลยีมานะครับที่เป็น Neo Proximity Sensor นะครับไอตัวด้านล่างเนี้ยมันจะมีเซนเซอร์ตรวจจับนะครับว่าคุณเนี่ยนั่งอยู่หรือเปล่า เพราะว่าถ้าคุณไม่ได้ดูจออยู่ไม่ทำอะไรเนี่ยมันก็จะทำการเซฟเม็ดพิกเซลของเขานะครับแต่ว่าถ้าคุณกลับมานั่งเนี่ยมันก็จะทำการโชว์ภาพที่คุณให้ดูต่อไปนะครับตรงนี้ก็พูดง่ายๆว่าเวลาคุณอยู่มันก็จะทำงาน แต่ถ้าเวลาคุณไม่อยู่มันก็จะเซฟจอนั่นแหละฮะข้างๆกันนะครับ ถ้าคุณอยากไปสุดทางของสาย e-sport ต้องการ refresh rate ที่เยอะเป็นพิเศษนะครับ สมัยก่อนเนี่ยเราเห็น 360 ก็กรีดกราร์ดกันแล้วนะครับ แล้วก็อัพมาเป็น 500 Hz นะครับ ปัจจุบันเนี้ย ASUS เขามีตัวนี้ฮะ ROG Strix Ace XG248 QSG นะครับ refresh rate ตัวนี้ครับอยู่ที่ 610 Hz ในโหมด OC นะครับ และ response อยู่ที่ 0.1 millisec นะครับ Panel ที่ใช้เนี่ยเป็น Super TN Low Input Lag พร้อมรองรับเทคโนโลยี ELMB 2 ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับเอาจริงก็แน่นอนฮะว่าต้องขับโดยการ์ดจอที่ทรงพลังหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าคุณอยากจะได้ refresh rate ระดับ 600 Hz ให้ได้แบบเป็นประโยชน์จริงๆเนี่ยแน่นอนครับว่าไอ้การ์ดจอคุณก็ต้องขับเฟรมได้ใกล้เคียงกันนะครับ แต่สำหรับ e-sport เนี่ยถ้าตาใครยังแยกออกนะ ตัวนี้ก็เป็นทางเลือกที่ถือว่าเหมาะสมที่สุดแล้วฮะ ขยับมาตรงนี้นะครับ อันนี้คือ ROG Ryuo 4 360 ARGB นะครับ เมื่อกี้เราเห็นชุดน้ำของ TUF Gaming ไปแล้วนะครับ อันนี้มาดูตัวประจำที่เราใช้กันอยู่บ้างนะครับ แต่อันนี้เป็น gen ใหม่เลยนะ Ryuo 4 ตัวนี้ที่เด่นเลยก็คือไอ้จอของเขาเนี่ยมันเป็นจอที่curve โค้งได้ด้วยนะครับ ก็แล้วแต่การจัดเลยนะครับ ถ้าคุณอยากให้มันอลังการก็ดูอย่างนี้นะครับ แล้วแต่เอารูปอะไรขึ้นด้วยนะครับ แต่ว่าอันนี้เขาเอามาใส่ในเครื่อง BTF ของ Segment ROG ให้เราดูนะครับ เขาจัดสายไฟและสายน้ำได้ดีมากนะครับ คือสายไฟเนี่ย BTF มันไม่มีอยู่แล้วนะครับ แต่ตัวนี้เขาจัดสายน้ำให้มันดูแล้วแบบยังไงดีดูไม่เห็นมากขึ้นนะมันยังเห็นอยู่นะ แต่ว่ามันดูเนียนขึ้นเยอะครับ ส่วนถ้าใครอยากรู้นะครับว่าปีนี้ ASUS เขาเน้น BTF ขนาดไหนนะครับ จริงๆเขาก็เน้นมานานแล้วนะครับ แต่มันยังไม่ได้มีจริงครับ ตอนแรกๆเนี่ยมาถึงเขามีเมนบอร์ดแค่รุ่น 2 รุ่นเท่านั้นนะครับ แต่ปัจจุบันนี้คือมีตัวเลือกมาให้เยอะแยะมากมายนะครับ อย่างเช่นของ AMD ตรงนี้ก็จัดโชว์มาหลายรุ่นเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวไอชุดน้ำที่มันเป็น Ryuo 4เนี่ยก็จัดมาในหลายเครื่องเช่นกันนะครับเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าไอจอที่มัน curve ได้ของเขาเนี่ยมันดูสวยงามอลังการจริงๆฮะหรือถ้าคุณอยากได้คอมเล็กๆ ไปเลย ไม่อยากได้คอมประกอบเป็นพวก mini PC แต่ยังต้องการเล่นเกมด้วยนะครับ นี่เลยฮะ ROG NUC ของปี 2025 นะครับ จริงๆแล้ว NUC เนี่ยเป็น segment product ของทาง Intel นะครับ แต่เขาเลิกไปแล้วนะครับเขาก็เลยปล่อยลิขสิทธิ์ให้ทาง ASUS ROG เนี่ยเอามาทำต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกสาย Enterprise หรือว่าสายคนทำงานอะไรก็แล้วแต่นะครับเขามีหลาย segment ที่เป็น NUC มาก ตัวนี้มันเป็น NUC ของ ROG ก็แน่นอนครับ ต้องเป็นตัว gaming นะฮะขุมพลังตัวนี้นะครับ เป็น Intel Core Ultra 9 275HX หรือว่า Ultra 7 255HX นะครับก็คือ Core Ultra 200 นะครับ แล้วก็การ์ดจอเนี่ยเป็น GPU ของ NVIDIA นะครับ 5080 Laptop นะครับ พูดง่ายๆว่ามันเป็นเหมือนสเปคคล้ายๆของแล็ปท็อปแต่ว่ามันมาอยู่ใน form factor ของ desktop ขนาดเล็กนะครับ แต่มันก็ดูบางใช้ได้เลยนะครับ วางอย่างเงี้ยก็เหมือนเครื่องคอนโซลฮะ อีก Product Highlight ที่ผมว่าน่าสนใจเลยนะครับ คืออันนี้ฮะ ROG XG Station 3 นะครับ ที่มันเป็น Thunderbolt 5 นะครับ ประมาณว่าถ้าคุณมี mini PC หรือว่าโน้ตบุ๊กหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่มี Thunderbolt 5 แล้วคุณอยากจะใส่การ์ดจอภายนอกนะครับ ตัวนี้นะฮะ XG Station นะครับ คุณสามารถใช้งานกับอะไรก็ได้นะครับ ที่มันมี Thunderbolt 5 นะครับ แล้วก็ไปซื้อการ์ดจอของฝั่ง Desktop เนี่ย เอามาเสียบใช้งานได้เลยนะครับ มีงบประมาณเท่าไหร่ เป็นการ์ดจอตัวไหนก็สามารถลากมาใช้ตรงนี้ได้ฮะ และพูดถึงการ์ดจอเองนะครับ จะเห็นตรงนี้นะครับ คือ ROG 5080 ของ GeForce นะครับ เป็น Noctua Edition นะครับ หลายๆคนถ้าเห็นแบบเป็นสีพัดลมอย่างนี้ก็คงรู้แล้วนะครับ เป็นแบรนด์ไหนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ แบรนด์นี้เป็นแบรนด์พัดลมที่ในระดับ High End เลยนะครับ ไม่ได้เน้นแสงสี RGB นะ แต่ว่าเน้นเรื่องคุณภาพล้วนๆนะครับ ทั้งลมที่แรงนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ bearing ที่ทนทานและยังเงียบด้วยนะครับ ประมาณถ้าคุณไปเห็นราคาชุดลมของแบรนด์นี้ก็น่าจะไม่ได้แตกต่างกับชุดน้ำสักเท่าไหร่นะครับเอาเป็นว่าพอ ASUS เนี่ยเขามา collab แล้วนะครับ แน่นอนฮะเขาก็ต้องใช้พัดลมเทพของทาง Noctua ด้วยเช่นกัน โดยรวมก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ ASUS Open Platform นะครับ ทั้งในเรื่องฮาร์ดแวร์เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันก็คล้ายๆกับของปีที่แล้วหรือว่าในงาน CES แต่ว่าอัปเกรดขึ้นมาให้จริงจังมากขึ้นไปอีกนะครับ พวก BTF เนี่ยสมัยก่อนก็มีแต่ว่าตอนนี้ตัวเลือกมีมากขึ้นเยอะนะครับ ถ้าใครต้องการจะประกอบคอมที่แบบว่าเน้นว่าสายไฟมองไม่เห็นเนี่ยครับตอนนี้น่าจะถึงเวลาของคุณแล้วนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาจะเอารุ่นไหนเข้ามาบ้าง เพียงแค่ว่าในงานเนี่ยเอามาโชว์หลายตัวเลยนะครับ ชุดน้ำก็ถือว่าอลังการมากขึ้นจอ curve ตรงนี้สามารถจัดสายไฟจัดสายน้ำให้มันดูเนียนมากขึ้นได้ด้วยนะครับ เมื่อใช้งานกับตัว BTF แล้วเนี่ยผมว่าลงตัวเลยนะครับ ในส่วนของพวก Gaming Gear นะครับแน่นอนฮะสาย Turquoise Miku เนี่ยน่าจะถูกใจนะครับเราเตอร์ก็มีพวก Wi-Fi 7 แล้วก็จอเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับว่ามีทั้งจอแบบ Dual Mode แล้วก็เป็นจอ refresh rate ที่สูงที่สุดเป็นประวัติการ 610 Hz ณ เวลานี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับว่าจะเข้าไทยเมื่อไหร่ และแต่ละตัวเนี่ยเป็นราคายังไงบ้าง สุดท้ายแล้วต้องขอบคุณทาง ASUS Open Platform นะครับที่สนับสนุนในการเดินทางไปงาน Computex Taipei 2025 ครั้งนี้ด้วยฮะ